โอ้โห
มาวันแรกถูกใจทำเรื่องเลย2 ชั่วโมง2 ชั่วโมง2 ชั่วโมง
ทำเรื่องเรียบร้อยครับวันเดียวอนุมัตินะครับลูกค้าเดินทางมาจากไหนครับ
จากสมุทรปราการ
ใช้เวลา2 ชั่วโมงนะ
ค่ะ
มาเมื่อวันก่อนนะครับก็2
ค่ะ
ชั่วโมงอนุมัติรับรถเลยรู้สึกไงพี่
รู้สึกได้รถรู้สึกคุ้มมากเลยสวย
คุ้มไหม สวยดิโอ้โห
มาวันแรกถูกใจทำเรื่องเลย
ใช่ไหมครับนานไหมก็จะอนุมัติ
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงเป็นไงครับตอนนี้1
ค่ะ
วันมันช้าไปแล้วพี่ป๊อปฉีกกฎเกณฑ์เป็น2 ชั่วโมงพอนะครับเหมือนที่บอกเอาจาก Nissan March นะครับเปลี่ยนเป็น Fortuner ตัวนี้โอ้โหแล้วใช้เงินเอาเท่าไหร่พี่คันนี้10 บาท
10 บาท
จบเลยเหรอ
จบ
แล้วได้โปรโมชั่นอะไรอีกไหมเนี่ย
ก็ได้ช่วยผ่อน5 เดือน
ใช่ไหม
ค่ะ
เหมือนได้ทอง1 บาท
ค่ะแล้วก็
โอ้โห
ส่วนลด100,000
ได้100,000นี่ออกยากไหม
ไม่ยากเลยใช่
คนค้ำล่ะคนค้ำ
คนค้ำไม่มีครับ
ซื้อ Fortuner นะครับอนุมัติภายใน2 ชั่วโมงไม่ต้องมีคนค้ำ
คนค้ำไม่มี
แล้วเดี๋ยวพี่จะกลับสมุทรปราการแล้วด้วยโอเคครับพี่ยังไงก็วันนี้ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับผมขอบคุณมากครับแล้วเนี่ยผมเพิ่งเปลี่ยนยางใหม่ลูกค้านะครับเป็นไงคุ้มมากนะ
ครับ ขอบคุณนะครับ
Fortuner คันนี้ด่วนนะพี่10 คนแรกเท่านั้นให้เงื่อนไขอย่างนี้เลยเอาแบงค์10มาแลกเงินแสนและสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามารับทันทีทองอีก1 เส้นแล้วก็โทรมาเลยครับที่เบอร์
087-770-4246 นะคะ หรือ add ไลน์มาที่ @111A